มันไม่ได้ตัวตกอีกหนึ่งเลย
ฮะเหรอ ฮะเหรอ คลิปนี้มีคำพูดหยาบคายและมีเนื้อหาที่คนเหมาะสมไม่เหมาะกับเยาวชนที่อายุต่ำกว่า 18 ปี เด็กๆจะชมก็เรื่องของมึง
เนี่ยเคียวต้นสอง
โอ้ย ยิงหัวพ่อก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูจะโอ้ย
ผมเกิดถนนแดง
จะตาย หน้าเถาเร็วหน้าเถาเร็ว
เคียวมาเก็บของต้นสองก่อนเคียวเคียวเรามาดิเคียวแดงมาเก็บของต้นสอง
เก็บได้เหรอเก็บได้กูกลัวครับพี่
เก็บไปดิไปเลยตัวเต็มยิงแตกไว้ตัวนึงปุ๊บ
เก็บและดีดแม่งเลยไหม
เก็บไปดิไปเลย
เหลือแล้วดิไง
กูให้ไปเลยเนี่ยเก็บได้กูให้ไปเลยเนี่ย
ไม่ใช่เมื่อกี้กูมีปามาส
เร็วๆเคียวมันดันมาแล้วเคียวมันจะดันไปแล้วเคียว
ดีแม็ก6 แม็ก
เดี๋ยวรับมือสองตัวบ้านหนึ่งสองตัวอ้าวรับมือ อ้าวเก็บ เร็วเร็วเร็ว เคียวมันฉีกไปหาหมดเลยนะเคียวต้นหนึ่งตัวหนึ่ง ดียัง
ดิดอยู่ดิดอยู่2 วิดึก
รอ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 เคียวดิได้
<laughs> เอาของแค่นี้
ไอสัตว์มึงโผล่หัวทำไมเฮียไอ้ดอกไม่เนียน
เพราะมันยังไม่มา
ต้องโผล่อย่างนี้
โหแค่เคียวยิงปืนก็ไม่เนียนแล้ว
ยับ ใส่ว่าสิบอทิมแก ใส่ว่าจะมีกันและกันฮะใส่ว่าจะมาเย็ดกันใส่ว่าจะเดากันตลอดไป
โอ้เสียงเพียบเลยว่ะ
มาหาเพื่อนครับเล่นวันแรกครับ เล่นด้วยได้ไหมครับ หาเพื่อน
โหดจังตัวเปล่าด้วยไอ้เฮีย โคตรโหดเลย
ใครซ่าครับ ผมมาแจกของครับคุยเลย ขอโทษพี่ขอโทษพี่
เราเลือดเหลืออยู่ 30% อ่ะ
อุ้ย ไอ้สัส ยิงปืนลั่นเองตกใจเองไอ้สัส คือมันเกิดปรากฏการณ์หลุดกันหมดเลยนะคือแบบไม่มีคนอยู่เลยอ่ะ
จริงเหรอ
คือแบบเดินแล้วโล่งเลยอ่ะ
เราลงเลยนะ
เออลงแต่บ้านไม่รู้มีไหมอ่ะ
เราเลือดเหลืออยู่
ไม่รู้กูเดินไปก่อน
กดลงแล้ว
กูไม่รู้กูเดินไปตายละมึงจะคุยอะไรมึงจะคุยอะไรมึงจะคุยอะไร
กดลงแล้ว อย่ายิงกูนะ
มึงคุยอะไรฮะฮะบนบ้านไอสัตว์บนบ้านมึงเอาปะล่ะมึงเอาปะล่ะต่อยพ่อกูเลยดีกว่ามาบนบ้านมึงเอาปะล่ะมึงเอาปะล่ะไม่มีใครอยู่บ้านเป็นของกูแล้วล่ะจุ๊บจุ๊บ
อ้าวไม่มี
กระสุนเรามี80นัด
เรามีให้14นัดอ่ะเอาเปล่า
14นัดขอบคุณ
เอาไปต่อยอดไง
ต่อยอด
เพิ่มเป็น 94เลยนะเว้ย
ดูด้วยใครดูด้วยใครมาต่อยอด
นี่อ่ะเอาไปเอาไป
ดูด้วยนี่กำลังคุยกับใคร
เอาไม่ใช่ เราให้ แม่งไม่กล้า
ช่วยด้วยซอมบี้บุกบ้าน
มันไม่กล้าลงมาแล้วเชื่อเราดิ
ช่วยด้วยใครก็ได้ ช่วยหนูด้วย นายชื่ออะไรอ่ะ นายชื่ออะไร ทำไมนายต้องพูดคำหยาบด้วยอ่ะพ่อแม่เสียใจนะตอบหน่อย
ใช่
ในชีวิตเราเนี่ยยังไม่เคยพูดคำหยาบคายเลย คุยละ
เงียบเลยอ่ะ
เวลาเราโดนยิงอ่ะเราก็จะเปล่งเสียงออกมาว่าอวัยวะเพศชาย เอาแล้วแต่เราเหรออ๋อขอบคุณมากที่ไม่เบียดเบียนกัน
อ่ะ
พูดอะไรอ่ะ
ฟังไม่รู้
ไม่ได้ยี ไม่ได้ยี โอ้รถเบนเทน อู้เขามีพลังที่สุดยอดเก่งกาจเย็ดพวกอธรรมแล้วให้แตกใน
อุ้ยยิงกูโดนด้วยไอ้สัส
อู้ โอ้ยิงเป็นจังหวะด้วยเจ้าตึมตึมเจ้าตึมตึมเจ้าตึมตึมตรึมตึมตึม <laughs> ตลกป่ะตลกป่ะ ตลกดีนะ ปู่แม็กครับ ปู่แม็กอยู่เปล่าปู่แม็กออกมาคุยกับเบนหน่อย It's hero time <laughs> แม่งไม่ออกมาเลย
โอ้ยมันไม่ตอบเลยอ่ะคิวไม่กลัวมึงแล้ว
แม่งยิง ก๊อกก๊อกก๊อกตอกตะปู นายสมองมีปัญหาเหรอเราช่วยนะเอื้อ
โอ้ยโอ้ยคิว
เอื้อ
ตกใจ
เราไปนี่กันปะล่ะตลาดนะ ฉันว่าเธอต้องชอบตลาดแน่นอน ยิงอันนี้ออก
<laughs>
ไม่เฮ้ย
อีนัดจะพังโอ้เฮ้ยมันอยู่หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
มันจะมาแล้วมันมา หนีขึ้นบ้านขึ้น
อยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้าน
ไหนอยู่รั้วสั้นรั้วยาวรั้วอะไร
รั้วหลังบ้านรั้วหลังบ้านมาแล้ว
เฮ้ยนั่นไงรั้วสั้นรั้วสั้นมึงสั้นไหนไอสัตว์ฮะ มึงคุยแล้วต่อยพ่อด่ามึงโดดย่อมมองมองน้องน้องกู
เฮ้ยชุบ เออเออเออรอยิงเลยเชียว
สวัสดีครับ ผมชื่อแม็กนะครับ ดึงดึงโดดดึงดึง ผมรู้ว่าคุณเก่งกว่าผม คุณวิ่งมายิงผมเลยผมจะได้ตายไงจะได้ไม่รำคาญ โอ้ขอโทษครับ เสียใจจริง
เข้าบ้านล้างบ้านแล้ว
เฮ้ย กระโดดไปลุยแบงเลยวะ แฮ่ อย่า อย่า อย่ายิงไม่ได้
เหลือเวลาเหลือเวลา ล้างบ้านหน้าบ้านแล้วหน้าบ้านล้างข้างใต้บ้านแล้ว
แย่ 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 มาเลยขวดแล้วนี่ตอดตอดตอดนี่สะกิดมดตาย
จะเข้าห้องเอ้ยเนี่ยมันค้าง
มันค้างเอ้าเฮ้ยเอ้ย โอ้ยโอยูโอ
มืดไปดิมืดไปดิ
ไม่โดนเลย
ร้องไม่โดนเลือดหายไปบ้าง
<laughs> มืด แม่งบอกมืดเว้ยแต่ยิงไม่โดนกูเลย
ช่วงธรรมะสอนใจ
ผมหัวเดือดแล้วนะครับคุณยิงเราก่อน
ไอตัวนั้นนี่ โดนผีตบตายแน่เลย
ทั้งที่เราไม่เคยทำอะไรเลยบาปนะครับตกนรกแน่คือตามหลักพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ย การทำใครทำบาปทำกรรมใส่ใครคุณจะได้รับผลแบบนั้น นั่นไงหัวร้อนแล้วหัวร้อนแล้ว
มาแล้วเขียวเขียวใต้บันไดใต้บันได ใต้บันไดใต้บันได
ว้าวโอ้งงไอ้ควาย ว้าวงงไอ้ควายปลาอะไรควาย
เฮ้ยเฮ้ยมันจะเงยแล้วมันจะเงยแล้ว
มึงไม่รู้ซะแล้วไอ้สัตว์กูโปรเดอีเกิลใน CSGO นี่
ไอ้มันจะ
เฮ้ยมันมาแล้วโอ้ยโอ้ย
ตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
เอ้ายิงผมทำไมอ่ะ
วนมาวนมาโบกรถโบกรถ
โอ้ วนวนวน
อ้าวชิบหายวนพอแล้ว
อ๋อหนอดิบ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 หนอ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 
เออ เออเออมันจอยโอ้ยเหี้ยมันจบ
อ๋อหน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 อ
ไอ้สัสยัง
อ๋อ
ไอ้เหี้ยผีมาอยู่เฉยอยู่เฉย
อ๋อ อ๋อ
เหี้
อ๋อ
ไอ้สัส ไอ้สัส กูไม่ขึ้นแม่งเลย
ไป
อย่าตัวจังไรเคี้ยวไม่เอาอย่าเป็นคลิปเก็บไว้เก็บ ไอ้สัส มึงไม่ มึงง้างเอาไว้ทำไม ไอ้ชิบหาย โอ้ เลวไรที่ติชั่วแบบไรที่ติจริง
ก็วางกันเกลื่อนเลยเนี่ย
โคตร
เอาดีกว่ามั้ง
ไอ้เหี้ย ต่อเป็นตะขาบเลยมาต่อยคนนี้มาต่อยคน
ตีกันไปเลย
เพื่อนยืนก่อนแล้วก็มานอนทับอีกคน
ทำอะไรกัน ทำไมอะไรเพื่อนกันอะไรกันมันดีนะอะไรนะ
เย็ดกัน
ไฟตูดอ่ะ
ผมงานพี่ผมรอก่อน
ต่อ
โอ้ยแหลก
ตะขาบ
ไอสัตว์นี่มัน
โคตรเปรี้ยว
จากเปล่าผมเป็นมวยนะ
อะไรนะไซโตพีดไอไซโตพีดนี่หว่า
เอาเปล่า
ไอเฮียนี่มัน หนังอะไรเฮียนี่
หนัง
มาทำนกยังไงวะเดี๋ยวทำนกก่อน
เขาเรียกเซนติพีด
ทำอะไรมันวะ อะไร
ไม่เคยดูอ่ะหนังไงที่เขาเย็บ
อันเนี้ยเอาหัวมุดดากกันเนี่ย
หนังสยองขวัญ
โอ้ยตายห่า
เฮ้ยผมจะซีแม็กหายลืมเอาหัวมุดดากกันนะ
ดูดิ
พี่อาตาชอบดู
เล่นอะไรกัน
ไม่มี
คนบิน
เดี๋ยว
พี่โอ๊ตเอาตู้มาฝากดิวก็ได้ตู้ดิวมันเหลือครึ่งนึง แล้วพี่โอ๊ตก็ถ่ายรูปของพี่ไว้แบบ
แล้วดิวก็จะเอาของโอ๊ตไปขัด
มันกดบินยังไงอ่ะ กดบินยังไงอ่ะ
ขวาไง
ขวา โคตรเฮี้ยเลย บิน กระพือปีกกระพือปีก
ลืมดูลืม
มึงบิน ตะขาบบิน
เสียงน่ากลัวมากเลย
พยายามยิง
แบตตี้เกอร์โคตรน่ากลัว
เดี๋ยวเราพี่เบียร์ลงปล่อยให้มัน
เห็นแม่งเดินตัวกันใต้
เอาเพื่อนแตกอีกแล้ว
บ้านของฉัน
เตรียมตัว
บ้านของฉันบ้านของฉันมาแล้ว
ก่อนแรงปะทะ
เฮ้ยมีระเบิด
มีระเบิดก็เดี๋ยวดอก
ไป
กด F10 กด F10 ซื้อระเบิด
ก็เราอยู่ห้องไหนแล้ว
รถอะลานรถอะ ลานจอดรถอะ เอาว่ะมันจะเอาเราแล้ว พวกมันจะเอาเราแล้ว
เนี่ยของก็อยู่ที่เพื่อนพี่เนี่ย
อยู่ที่กูนี่แหละ
บนตึกกลางเมืองของเราไม่มีสไนเลย
มีดิไม่ได้ไม่ได้
โอ้ย โอ้ย ไอ้ อะไรวะน่ะ โอ้โห เดินพาเลทเลยโอ้โหปาก กูไม่กล้าออกไป
บาสไม่เล่นหรอบาส
ไปโดน
เพื่อน
บาส โอ้ยขาดเลยเพื่อนขาดเลย
โอ้ย
เยอะ
โอ้โห
วิ่งเข้ามาหน้าประตู
อุ้ยโอ้ย โอ้
ยิงมากเลยเพื่อน
What the fuck
แม่งโคตรแม่นอ่ะ
โอ้โห
ไม่ใช่
โอ้โห อะไรจะเยอะปานนั้น บ้านของข้า ใครจะแตะ
บ้านของเองเลยเหรอวะ
เออซื้อไว้3 ล้านกว่าเองบ้านเล็กๆ เทป
รวยอ่ะ ไอ้ข้างงอ่ะรวยยังอ่ะ
เติมทูไงเติมทู เออเติมทู
ใครวะเพื่อน
เติมทูซื้อบ้านไง
ใครถามเนี่ย
เออใครอ่ะใครพูดด้วย
ผู้หญิงก็ผู้หญิงพี่ตายไปสองรอบหรือเดียว
โอ้ดีเอ็กซ์ครับ
ไหนอ่ะ
แตกเฮ้ยมันจะวิ่งมาอ่ะ โอ้ย
ตาย
มันยังเอามาตายอยู่เลย
ไอ้เหี้ยท็อปก็ตายสัตว์
โอ้บนเขาเยอะว่ะ
ไอ้ แม่งอย่างเยอะไอ้แท้
เมื่อกี้เพื่อนแตกป่ะเฮ้ยมันอยู่ในบ้านอ่ะ
ใครยิงตาย
บ้านแดงหนึ่งอ่ะ
คือมึงคิดดูดิกูวิ่งแล้วนอนปั๊มยาได้กูวิ่งต่อแล้วก็นอน
มันเผาเพื่อนมันเผา
เฮ้ย ตายตายเฮ้ยเพื่อนแตก
เดือดอยู่
5 7ใช่ป่ะ
เออ เรียบร้อยเลย
แตก
พี่
ไม่ฟัง
หน้าไฟตะลิงหน้าไฟตะลิงลงบา
เฮ้ย
หลังคาไปดีไม่มีแล้ว
เหลืออยู่เปล่าเพื่อนเราอะ
แดงหนึ่งเหลือมุมสามเหลี่ยมเลย อยู่มุมสามเหลี่ยมเลยเอาหน่อย
ตายไปดิหนู
อยู่ตรงไหนวะ มุมแดงหนึ่งมุมแดงหนึ่งมุมแดงหนึ่งฮัลโหลไอคิดมึงไปไหนเนี่ย
คิดรอดูอยู่
มุมไหนมุมไหนแดงหนึ่งอ่ะมุมไหนแดงหนึ่ง
ไม่รู้มุมซ้ายมุมขวาว่ะแทน
มุมไหนไอ้เหี้ยทั้งมุมเลย
เดี๋ยว
วิ่งชาร์จให้
เดี๋ยวกูให้
แตก
ก็ลงบ้านตายไปแล้ว
น่าลงจากดีเลยดีแน่
โอ้ตายเลยเยอะ
แตก
ผมยังอยู่
อยู่หลังโล่นะ
ใช่ ค่อยๆเคาะ
เอ้ยข้ามไปบ้านเน่าแล้วหน้าบ้านไปหลัง
หน้าบ้านเหรอ
หลังไม่ไปอีกฝั่งหนึ่งแล้ว
แตก
ทำยาก่อนทำยาก่อน
ตัวสามที
โอ้โหตายเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยอะไรอยู่ไหนวะ
มันเคาะแตกเลย
ระดับเจอ
แตก
เย้เคคุกเข่าเลย
ห้องนั้นขึ้นมาห้องนั้นขึ้นมา
เกี่ยวขึ้นเกี่ยวขึ้น
มามันอยู่ข้างในหลบไว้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 
ลูกซองตายแล้ว
เกี่ยวดักมันมาเกี่ยว
เคียวจะวิ่งขึ้นมาเคียว เคียว
มันล่วงมันล่วง โอ้ย โอ้ยอยู่บนหลังคาไม่ตายนี่ไงนี่ไงเฮ้ยนักเรียนนักเรียนนักเรียน นักเรียน
เฮ้ย ตายแล้ว
เกี่ยวหลบหน่อย
เฮ้ย
โอ้ย เนี่ย
มันเข้ามาแล้วเหรอ
เออ เอาไปอีกตัวนึง ตายแล้วมันตายพี่
แตกโอ้ยเฮ้ยมีคนเหรอ
มาอีกขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้วสองตัว
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยไอ้เหี้ย แม็กมันหมดเป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปเกรียนแตกแก๊กนะครับผมก็หายไปนานกันเลยนะครับนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ด้วยใครชอบจุดไหนหรือยังไงคอมเมนต์บอกนะฉากไหนตอนไหนนะที่เป็นแก๊กจุดไหนนะบอกมาได้เลยแต่ไม่เอาเม้น1เม้น2หรือดูคนที่เท่าไหร่ก็ว่าไปสำหรับนี้ผมนาย Ky0N ต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ ฮะรอฮะฮะฮะรอรอฮะรอ รอรอฮะฮะ
โอ้ย
เคียว
ฮะรอฮะ
โอ้ย
ฮะ
พ่อง